สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ Local L O Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Octopath Traveler กันอีกครั้งหนึ่งเนาะอืม มา ลุยเรื่องของน้อง Adelle กันต่อดีกว่าเนาะเออ มาดูกันครับผมว่าเรื่องน้องเขาจะจบลงยังไงนะ อืม ผมจะอ่านแบบคำข้ามบ้างนะ อืม ไม่แปลทุกคำพูดแล้วเนาะเออ เรื่องของน้องเขาแบบ อืม ก่อนนี้ก็คุยเกี่ยวกับเรื่องของโดฮา อดีตของน้องแล้วอ่ะ อือฮึ เออ แต่น้องไม่อยากบอกเนาะอืม อืม อยากรู้เหรอ ครับผมก็คืออยากรู้ครับผมว่าทำไมน้องก็ถึงมาอยู่ที่นี่ได้ อือฮึ ครับผมก็คือเรื่องของน้องเขาแปลกๆนะ คือมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง มี skill ในการทำกับข้าวเยอะขนาดนี้น้องเขาน่าจะ สบายอ่ะ อืม เดี๋ยวก่อน Ember Glow เหรอ น้องเคยอยู่ Ember Glow มาก่อนเหรอ ก็คือไอ้นี่บอกอาหารเหมือนที่นู่นเลยอ่ะ อืม ขอบใจ อืม ตามไปเหรอ จะตามไปไหม อืม เรื่องนี้ต้องถามให้เราช่วยด้วยเหรอเนี่ย จริงดิ ไปไหนละ เดี๋ยวก่อน เปล่า เอาไปสิ อืม อ่ะ เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้บอกว่าเจอศัตรูเหรอ อืม อ๋อ ครับผม ขอบใจมาก เห็นเห็นอยู่ ยังจะพูดอีก monster เออ เออไปะช่วยมัน อืม โห เลเวลสิบหก เยี่ยม อืม อืม เยี่ยมยอด โอ้โห รู้งี้ เอ๊ะ อืม อืม อืมไปลุยต่อ อ่า ก็ขอบใจที่ช่วยเนาะ อือฮึ อือฮึ อ่าฮะ มีคำถามอ่ะ อือฮึ อืม ก็ถามเรื่องเกี่ยวกับอาหารเนาะ อืม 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 อ๋อ ขอบใจ อธิบายเยอะเหลือเกิน Was Lemon อ่ะฮะ he made something something of a name of himself in the town อืม อืมฮึ อ่าครับผม สรุปก็คือ ครับผมน้องมาจากเมืองนั้นจริงๆนะ อืม เอเวอร์โกรครับผม ไอหมอนี่เคยทำงานที่นู่นนะ อืม แล้วหัวหน้าลุงของเขาชื่อเลมอนมั้ง เออ นั่นแหละ อืม ก็น่าจะเป็นเจ้าของของ ก็น่าจะเป็นเจ้าของเป็นบอสคนเก่าของของน้องเขาแหละ โดฮะโทโดล่า เออ อือฮึ Hometown ครับผม น่า น่าจะมาจาก Everglow แล้วแหละ แต่ จะปฏิเสธก็ไม่ได้ดิ น้องก็ถาม จะไปด้วยไหม เออ ก็อยากจะบอกว่าไม่อยากไปอ่ะ เอาเดี๋ยวก่อน กลับมาที่นี่เหรอ อ๋อ ก็คือจะมาคุยกับน้องเขาใช่ไหมเรื่องนี้ อืม ผมละยากบอก อยากบอกว่าไม่เอาอ่ะ ไม่ไป แต่ก็ไม่ได้เนาะ ถ้าเกิดไม่ไปก็ไม่จบ quest อืม เอาเธอกลับมาแล้ว ขอบใจ ขอคุยด้วยหน่อย อืม อืม อืมเนี่ยเลมเลโมส อ๋อเหรอ เจ้าของบาร์ที่นู่นของเอเวอร์โกเป็นคนสอนน้องทำอาหาร อ๋อเป็นลูกกำพร้า โดนพ่อแม่โดน monster ฆ่าตาย แล้วก็เลโมสเป็นคนพาน้องไปเลี้ยง เลี้ยงดูน้องเป็นอย่างดี อ่าฮะ อ่า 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 ก็คือนั่นแหละน้องก็อยากตอบแทนไอ้นี่ครับผมเลย ฝึกอย่างหนักขึ้นเพื่อจะเป็น คุกที่ดีเพื่อที่จะตอบแทน เอ่อเลโมสเออแล้วเลโมสเนี่ยเป็นพ่อครัวที่เก่งที่สุดในเมือง อ๋อเหรอปกติแล้วไอ้หมอนี่ทำอาหารให้พวกชนชั้นสูงกินนะ อืม อ๋อแต่บางทีเขาก็มาที่ร้านเหล้าเอ้ยเออร้านอาหารนะเออ แล้วก็ทำอะไรสักอย่างกิน อืมเออผมแปลอีกแล้ว ก็คือนั่นแหละไอ้หมอนั่นถึงแม้จะไม่ใช่พ่อแต่ก็เหมือนพ่อนะ He changed เอ้า อ๋อ ก็คือจู่ๆ เอ่อ นิสัยของไอเลโมสก็เปลี่ยนไปแล้วก็โยนน้องออกมาจากบ้านไล่น้องไปเลยบอกว่าอาหารน้องห่วยแตกมาก อ่าฮะแล้วก็บอกให้น้องออกจากเมืองนี้ไปซะ อ่าฮะ อ่าฮะ and learn again from scratch แล้วก็เริ่มเริ่มเรียนมาเริ่มเรียนทำอาหารใหม่ตั้งแต่ต้น ผมคิดว่าไอเลมอสไอเลมอสนี่น่าจะใกล้ตายครับผมเลย อยากให้ น้องเขาไป หาประสบการณ์ชีวิต เอา อืมฮึ ก็ไม่เข้าใจหรอกนะว่าทำไมถึงทำอย่างนั้น เออแล้วน้องก็ไป ในทุกเมืองพยายามทำอาหารของเธอต่อไป แล้วก็เลยมาโผล่ที่นี่ อืม อืม ก็แค่นั้นแหละอืม จบแค่นี้ เยี่ยมยอด อืม ผมคิดว่าคงต้องไปเอเวอร์โกลแล้วแหละ ไปหาไอเลมอส ไปดูใจก่อนตายอะไรประมาณเนี้ย ผมเดา ล้วนๆ เพราะว่าคนเรา มันนิสัยมันไม่ได้เปลี่ยนเร็วขนาดนั้นอ่ะ และการกระทำของเลมอสนี่แบบว่า เหมือนอยากสอนให้น้องเขาไป เรียนรู้ด้วยตัวเองโตขึ้นเร็วๆอะไรประมาณเนี้ย เป็นความรักของพ่ออะไรประมาณนั้นอ่ะ อืม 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 เออขอบใจ ก็จะหาทางทำให้น้องเขายิ้มขึ้นมาใหม่นะ อืม อืม อืมแล้วน้องเองก็อยากจะลืมลืมอดีตของตัวเองไปเนาะ อ้าว เอเว่นไม่สกาเออไม่ใช่ Adelle ไม่เคยบอก ไม่เคยบอกเอเว่นครับผมว่าน้องมาจากไหนและน้องเพิ่งบอกตรงนี้นี่เองว่าเป็นความลับขอบใจมาก อืม เลอนี่ an air of mystery เหรอ เลอ อ่า ครับผมน้องแบบว่าอยากมีความรักความลับมั่งอะนะทำให้ตัวเองน่าสงสัย น่าค้นหาอะไรเงี้ยขอบใจ อืม ไปที่ร้านอาหารอีกแล้วอืม คือ quest เนื้อเรื่องของเกมนี้เอ้ยไม่ใช่ quest ตัวละครของเกมนี้มันน่าเบื่ออย่างนี้ทั้งทุกตัวหรือเปล่าอ่ะ อืม อยากรู้อ่ะ ถ้าเกิดน่าเบื่ออย่างนี้ทุกตัวนี่แบบ ไม่ต้องเล่นก็ได้ เล่นในเรื่องจบเลิกเล่นอะไรประมาณเนี้ย อืม อ๋อเหรอวันนี้เป็นวันหยุดของโดล่าครับผมอืม อืม ไม่รู้ โอเคไม่รู้ด้วยว่าเธอไปไหนวันหยุด อืม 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 ก็เสือกขนาดนี้แล้วอ่ะ เสือกอีกหน่อยนึงคงไม่เป็นไม่มีปัญหาหรอก <laughs> อืม ก็มีมีมีอธิบายด้วยนะว่าคำว่าเสือกหมายความว่าไง <laughs> เยี่ยมยอดมาก อ่า อ่านี่ครับผม เอเวนพูดได้พูดได้นี่นะพูดได้มีความหมายมากครับผมบอกว่าเอ้ยคำจริงๆแล้ว คำว่าเสือกเนี่ยนะมันมันมีหลายเหตุมันมันออกมาได้หลายแบบมากนะก็คือถ้าเกิดเราทำอะไรไปโดยที่ไม่ไม่ห่วงถึงความรู้สึกของอีกคนนึงเลยอ่ะเออนั่นแหละนั่นคือเสือกแน่นอนนะเออ เออ สรุปก็คือต้องถามก่อน ก่อนที่จะพาน้องกลับไปที่เมืองบ้านเก่านะต้องถามก่อนว่าน้องอยากกลับเปล่า ถูกต้องถูกต้องเออทำโดยไม่ขอไม่ถามนี่ไม่ดีนะเออ อ่ะ gather more information อ๋อ ถามคนที่นี่เพื่อ เราสนิทกับน้องเขาจะตายน้องเขายังไม่บอกอะไรเลยแล้วพวกนี้มันไม่สนิทกับน้องเขาแล้วจะบอกเรื่องของน้องเขาได้ไงวะเนี่ย อืม เยี่ยมยอด อืม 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 นั่นไงอืม ฮะ ฮะ ก็คือเห็ดที่เอาไปทำซุปนั่นน่ะ มันอยู่ได้ไม่นานครับผม เลย ที่นี่ถ้าเกิดอยากจะทำซุปนั้นก็เลยต้องเอาซื้อเห็ดตากแห้งมาอะไรประมาณเนี้ย เอาจริงดิ สรุปเราก็คือเราจะไปเอเวอร์โกรครับผมไปไปหาเห็ด แล้วอาจจะได้เจอ ไอ้ ไอ้นั่นน่ะ อาจารย์ของน้องเขาอ่ะ อืมมาเอเวอร์โกรอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย ลืม โหวิ่งสักไกลใช่ เอ้ย คือทำ quest ประจำตัวแล้ว มาทำให้ตัวละครเก่งเหมือนอนาเธอร์เดนเปล่าวะ อ๋อที่นี่สินะ ไปเถอะ น่าจะมาตั้งนานแล้วอ่ะ จริงๆนะ อืม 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 อ่ะฮะ นี่ไงตายแล้ว อืม Pandemic อ๋อ นี่ไง ที่ที่บอกให้น้องเขาอ่ะ ออกไปจากเมืองเพราะว่ามีโรคระบาดครับผม อืม อืม โหแบบเนื้อเรื่องแบบว่าเดาง่ายเกิน ครับผมการที่เลมอนตายนี่แบบว่าเป็นการสูญเสียเลย ก็อืมเข้าใจได้อยู่ น้องไม่รู้อยู่แล้ว ถ้าเกิดน้องรู้น้องไม่ไปหรอกโอ้โห อืม อ่า อืม อือฮะ เหรออ๋อมีคนอื่นก็อยากได้เห็ดนี่เหมือนกันนะ อืม ขอบใจมากที่บอกข้อมูลครับ ไม่มีปัญหา แล้วไอ้ไอ้ Evergrow Wind คือไหนนี่แต่เราไปที่นั่น เราน่าจะให้เงินเขามั่งนะ เขาอุตส่าห์บอกข้อมูลมา แล้วนั้นก็ไม่ขอเงินด้วยใจดีมาก ข้อมูลข้อมูลคือเงินอ่ะส่วนมากเขาจะ ขอเงินเงินนะ เออ คือข้อมูลเอ้ยเจอมอน ตบตั้งดอก เออ เกมนี้โลกสวยผิดปกติ <laughs> มาลุย มีน้องเหมียวอยู่ด้วย น้องเหมียวที่ผมไม่ต้องการ อ๋อนี่สินะอืม อืม อืม ก็สรุปก็คือเป็นเห็ดที่หายากครับผมอืม อืม อืม เพลงแบบว่าจะเร้าใจไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ อืม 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 เรียบร้อย หนีเหรอเอาไม่ได้จัดการหรอกเหรอเนี่ย เออกลับกันเถอะอันตรายที่นี่ อือฮึ ไปกลับ ได้เห็ดมาแล้วนี่ จะเอาไปทำอาหารให้น้องกินเหรอ เนื้อหาแบบเดาง่ายเกินแบบเพลนมากแบบ หืม ครับผมก็จะขอใช้ครัวครับ เออ อือฮึ อืม อ่า อืม ฮะ แต่เรียกน้องมา เอ้า ก็ได้ลองชิมให้ก็ได้ เออเออติดพิษติดพิษ ติดพิษ อร่อยเหรอโอ้ โถอร่อย น่าจะมีติดพิษนะ เก่งนี่มัน นี่มันซุปของฉันที่พี่ อืม อืม อ่าฮะ อืม อ่าฮะอืม เนี่ย นี่ก็เล่าให้ฟังนะว่าเออลองทำแล้วมันใช้ได้นะแล้วเห็ดก็ยังสดๆใหม่ๆด้วยนะ ลองดูไหม เออแน่นอนแน่นอนแน่นอน ติดพิษเหมือนกันติดพิษติดพิษ ไม่เล้าใจเลยอะโห หรือว่ากินปุ๊บเอ้ยกลายเป็น monster โอ้โห จะเป็นอะไรที่สุดยอด peak มาก แล้ว Adelle กลายเป็นตัวร้ายของเรื่องโอ้โหสุดๆเออคิดไปไหนคิดไปไกลแหละ ครับผมก็บอกเฮ้ยนี่ไปถึงเอเวอร์โกรเลยเนี่ยเพื่อฉันเลยเนี่ยขอบใจมากนะ อืม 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 อ่าแล้วเราก็เล่าเกี่ยวกับเอเวอร์โกรให้ฟัง แต่เรากลับไปที่นั่นเพราะมีเหตุผล อืม ครับผมก็เปลี่ยนใจน้องได้แล้วเดี๋ยวน้องคงกลับเมืองแล้วนะ อืม เดี๋ยวก่อนไอ้ news น่ะ มันไม่ไม่มี S ว่ะเฮ้ย ถ้าเกิดคำว่า news ไม่มี S คือใหม่นะมันไม่ใช่มันไม่ใช่ข่าวอะโอ้โหอะไรวะหรือผมอ่านผมดูผิดเอง เออ เนี่ยเราเรื่องที่นั่นตาย เออ เขาตายแล้วเหรอ ฮะ ไม่จริง ไม่ ไม่นี่ เออไม่นะลูกเอลสุดหล่อ ไม่ได้ยินอะไรใช่ไหม อืม อืม ครับผม เสียใจครับผม เสียใจมากที่หมอนั่นตายไปแล้ว อืม อืม ก็จะกลับไปที่ Evergrow ครับผม เออพอเหอะ ขอบใจ เฮ้ย ไม่มีแล้วมั้ง ยังมีอีกไหมเนี่ย เฮ้ย มีอีกเหรอ นี่ นี่จริงดิ นี่คือจะ เอ่อครับ อืม ในเรื่องอย่างนี้ยังมีต่ออีกเหรอจริงเหรอเนี่ย <laughs> เออโอเคครับผมทุกคนก็ขอไว้แค่นี้แล้วเนาะเออแล้วไว้ค่อยเจอกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ